สวัสดีครับ ผมนายธีรเจต จันทะยาง ม.หกทับสิบสาม เลขที่ยี่สิบ งานครั้งที่สี่ เรื่อง ประชากรกับคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตหมายถึงคนที่อยู่วัฒนธรรมแตกต่างกัน สิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันย่อมมีความต้องการคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกัน คุณภาพชีวิตหมายถึงคุณภาพในด้านสุขภาพสังคมเศรษฐกิจและการศึกษาการเมืองและการศาสนา ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบใกล้เคียง ไม่มีกฎเกณฑ์ตัวแน่นอน คือทุกคนคือทุกเพศประเทศ อาจจะกำหนดมาตรฐานต่างๆ กันไปตามความต้องการของแต่ละสังคม และความต้องการในคุณภาพชีวิต ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเกณฑ์และภาวะ คุณภาพชีวิตมีความสัมพันธ์กับปัจจัยเรื่องความจำเป็นและความต้องการของการดำรงชีวิตของประชากรที่แตกต่างดังนี้ ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความจำเป็น อาหารเพื่อการอยู่รอดชีวิต ที่อยู่อาศัย เป็นสิ่งที่คุ้มภัยอันตรายในการดำรงชีวิตเช่น ป้องกันแดด ลม ฝน เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มสำหรับการสวมใส่เพื่อป้องกันให้ความอบอุ่นร่างกาย ยารักษาโรคเพื่อรักษาบรรเทาอาการเจ็บป่วย ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความต้องการ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของแต่ละบุคคล ค่านิยมที่เหมาะสมกลมกลืนกับสังคมวัฒนธรรม การเมืองและสิ่งแวดล้อมทางปัญหาเศรษฐกิจ จุดมุ่งหมายของชีวิตต้องการมีอาชีพรายได้มั่นคง มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับการบริการ หรือได้รับเกียรติจากสังคม หนึ่ง ประชากรกับอาหาร เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ประเทศมีอาชีพเกษตรกรรม มีการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ในสมัยสุโขทัยมีการอุดมสมบูรณ์ต่อให้มาในสมัยอยุธยาเรามีการติดต่อกับชาวตะวันตก เริ่มส่งข้าวเป็นสินค้า แต่ปัจจุบันปริมาณข้าวที่ปลูกในประเทศไทยลดลง เพราะพื้นที่ทำการเพาะปลูกลดลงน้อยลง เนื่องจากใช้เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและตั้งเป็นอุตสาหกรรมต่างๆ อีกทั้งการผลิตบางปีไม่แน่นอน ต้องเผชิญกับความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศ ทำให้ผลผลิตการเกษตรกรรมอื่นๆ มีปริมาณน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการ ส่วนอาหารที่ได้จากทะเลมีปริมาณลดน้อยอย่างมาก เนื่องจากในปัจจุบันมีเครื่องมือทันสมัย การใช้จับปลา ทำให้การเพิ่มของปลาไม่ทันความต้องการของมนุษย์ ปัจจุบันประเทศไทยมักบริโภคนิยมอาหารสำเร็จรูป ซึ่งการปรุงอาหารเพื่อขายเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ อาจส่งผลต่อคุณภาพอนามัยของผู้บริโภค สอง ประชากรกับสุขภาพอนามัยและสุขภาพจิต สุขภาพอนามัยของประชากรเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชากรประสบปัญหาสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ การรักษาพยาบาลย่อมไม่สามารถประกอบอาชีพ ให้ภาระสมาชิกครอบครัว การที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ภาวะโภชนาการและการศึกษา เลวลง เพราะทรัพยากรอาหารที่มีจำกัด สมาชิกต้องการช่วยกันทำมาหากิน เมื่อทำงานหนักมีผลต่อสุขภาพร่างกาย เนื่องจากจำนวนประชากรมีมากจำนวนแพทย์พยาบาล ทำให้บุคคลทางการแพทย์ไม่ต้องการทำลงงานในโรงพยาบาลของรัฐ และยารักษาโรคที่นำมาจากต่างประเทศ จึงเป็นอุปสรรคในการพัฒนาสุขภาพ สังคมไทยในปัจจุบัน จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น คนคนไทยต้องแข่งขันกันประกอบอาชีพ การดำรงชีวิตแข่งแย่งกันทั้งการเดินทาง การบริโภคอาหาร ที่อยู่อาศัยแออัด การดิ้นรนเพื่อป้องกันเพื่อปากท้องแต่ละคน ทำให้สมาชิกแต่ละสังคมเกิดความเครียด วิกฤตวิตกกังวล การดิ้นรนเอาตัวรอด ทำนี้ให้ประชากรจำนวนมากมีการป่วยทางจิตมากขึ้น มีการหันใช้สารเสพติดทั้งร่างกายและจิตใจ เกิดการทำร้ายคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม